สำหรับอาการสปริงโช้คหลวมนะครับ อ่าวันนี้ผมมีไอเดียมาใหม่ๆนะครับอ่ามาแก้ไขสปริงโช้คหลวมอ่าของเครื่องซักผ้า อ่าถังใหญ่ๆพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซัมซุงครับอ่าตัวนี้มันจะลื่นนะครับ ถ้ามันลื่นทำให้ถังเขย่าแล้วก็กระโดดได้ แล้วก็อ่าเครื่องซักผ้าก็จะเกิดการ error นะครับ วันนี้ผมจะอ่าพาไปทำนะครับ ว่าวิธีแก้ไขอ่าโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนสปริงโช้คใหม่นะครับ ว่าอาจจะทำยังไงให้มันหนืดนะครับ สาเหตุที่มันเขย่าได้คือมันหลวมนะครับอ่าเพราะนานๆไปมันจะเกิดจระบีสะสมขึ้นมาแบบประมาณนี้ครับลื่นนะครับ และมันมีตัวยางรองข้างในอีกอันหนึ่งนะครับ มันเกิดการละหลวมไปแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ข้างในมันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเส้นสปริงเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปทำเลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้มันกระโดดทำให้มันหนืด ถือว่าใช้ได้นะครับอ่าวันนี้ผมจะพาเข้าไปทำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ อันนี้นะครับอ่าสปริงโช้คของเขาครับข้างในนี่มันมันจะมันจะลื่นไปแล้วนะครับ เราสามารถถอดออกมาได้นะครับ เราจะเห็นยางอยู่ข้างในนี้นะครับ มันจะมียางตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยครับ เพราะบางอันมันก็จะขาดไปเลยก็มีนะครับเนี่ยอันเนี้ยยางตัวนี้ครับ อ่าเพราะมันจะไปรัดรัดกับเส้นสปริงตัวนี้นะครับทำให้มันหนืดหนืดได้นะครับ นานๆไปถ้าจระบีมันเลอะนะครับ และจะทำให้ยางตัวนี้ครับอ่าอ่าไม่อยู่สภาพปกติแล้วนะครับ มันจะเกิดการลื่นนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาใช้อ่าไอตัวยางพวกนี้ครับยาง สายยางของ pressure วัดระดับน้ำเนี่ยครับเนี่ยครับแล้วก็มาตัดนะครับ ตัดให้มันได้ขนาดพอดีนะครับ อย่าอย่าให้มันยาวเกินไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ มันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ มันจะทำให้ตัวนี้อ้าประมาณนี้มันจะไม่ไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับ เราต้องใส่ให้มันอ่ากระชับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วมันถึงจะได้นะครับนะครับ แล้วทีนี้อ่า อ่าความยาวนะครับอ่าความยาวให้มันได้ขนาดกันนะครับ เราตัดประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เราตัดประมาณนี้ได้แล้วนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วก็มาผ่านะครับนะครับ ผ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ เราก็เอาไปครอบตรงนี้แหละครับเนี่ยครับ เอาไปครอบตรงเส้นเส้นเหล็กเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ครอบแบบนี้เลย เพราะยางตัวนี้มันจะแน่นนะครับ ทีนี้ให้สังเกตนะครับ อ่ายางเส้นนี้ยางที่เราตัดใส่นะครับ อย่าให้มันหลวมตรงนี้ไม่ได้นะครับนะครับ มันต้องกระชับกับไอ้ตัวนี้พอดีนะครับ เราต้องหาอะไรมาพันนะครับ ถ้าอยู่แบบนี้นะครับ มันจะลื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่า มันจะลื่นไปลื่นมาได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า เส้นสปริงจะลื่นเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะ อ่า เส้นเหล็กตัวนี้ครับ มันจะลื่นไปไหลมาได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัวยางตัวนี้นะครับ อ่า จะต้องให้มันให้มันหนาได้ขนาดกับรูนี่เลยนะครับ เนี่ยครับ รูรูของมันนี่นะครับ ถ้ารูอัดเข้าไปปุ๊บนะครับ รูตัวนี้ครับจะไปบีบ จะไปบีบไอ้ตัวยางตัวนี้ครับ ให้เกิดการแน่นนะครับ อ่าให้สังเกตนะครับ ตัวนี้มันหลวมนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันหลวมนะครับ พอมันหลวมปุ๊บนะครับ อ่า มันก็จะเกิดการลื่นอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ นะครับ ครับลื่นไปไหลมานะครับ อ่าก็ทำให้สปริงโชคเนี่ยกระโดดได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าสปริงพวกนี้ครับมันไม่ได้เสียนะครับ เพียงแต่ว่าไอตัวยางด้านในเนี่ยครับอ่ามันเกิดการลื่นบางครั้งมันจะเละจะขาดไปหมดเลยนะครับ และเลอะจระบีไปหมดนะครับ ทีนี้เราก็มาแค่เช็ดจระบีพวกนี้ออกนะครับเราก็จะเอายางตัวนี้ครับ เข้ามาใส่แทนนะครับนะครับ อ่าทีนี้ถ้าถ้ามันหลวมนะครับอ่าถ้ามันหลวมนะครับ เราก็หา อ่าพวกเทปพันสายไฟก็ได้ครับ อ่ามาพันไว้นะครับ พันให้มันหนาได้ขนาดของของรูนี่นะครับ อ่าพอเทปเทปพวกนี้นะครับ ข้างนอกนะครับ เขาไม่ได้ไปเบียดเสียดสีกับอะไรนะครับ เพียงแต่เราจะให้มันหนา <coughs> หนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันกระชับกับไอ้ตัวนี้เท่านั้นเอง ถ้าตัวนี้สวมเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะไปบีบไอ้ตัวนี้ทำให้ยางตัวนั้นนะครับ รัดรัดเส้นเหล็กตัวนี้ครับ ให้แน่นขึ้น และเกิดการหนืดนะครับ <coughs> เนี่ยครับ เราต้องพันพันแล้วก็เราจะต้องสังเกตดูครับ เอาให้มันได้ขนาดรูนี้นะครับ อย่าให้มันหลวมเกิน อย่าให้มันคับเกินไปนะครับนะครับ อ่า ประมาณนี้ได้ <coughs> นะครับ อ่า อันนี้ยัง อ่า เกือบจะคับไปแล้วนะครับ อ่า อย่าให้มันหลวม อย่าให้มันคับเกินไปนะครับ แล้วก็อัดเข้ามา <coughs> อัดเข้ามาจน จนมั่นใจว่าไอ้ตัวเนี่ยครับ อ่า ไอ้ตัวสอง สอง สอง สองซี่นะครับ ให้มันเข้ามาหากันอย่างสนิทเลยนะครับ อ่า ถ้ามันยังไม่สนิทนะครับ แสดงว่า <coughs> เราได้ใส่ยางเยอะเกินไปนะครับ นะครับ <coughs> มันอาจจะหนาเกินไป มันเลยเข้าไม่ได้นะครับ ต้องออกสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะหนาเกินไป อ่าเนี่ยครับ มันมันจะได้พอดีกันเลยนะครับ เนี่ยมันจะลงตัวพอดีเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทีนี้มันจะหนืดเลยนะครับ อ้าวเห็นไหมครับ ไม่ไปละ นะครับ กดยังไงก็ไม่ไปแล้วนะครับ เนี่ย แข็งกระด้างเลย หนืดเลยนะครับ เนี่ย ค่อยๆไหลมาดึงมานะครับ ออกแรงดึงเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย <coughs> ถ้าเป็นแบบนี้รับรองว่าไม่กระโดดแน่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หนืดเลย <coughs> ทีนี้ อ่า ถ้ามันอยู่ในถังของมันครับ มันใช้งานหนักนะครับ มันก็ยืดหยุ่นได้ตามปกติ แต่ว่ามันไม่กระโดดขึ้นนะครับ อ่าเนี้ยได้แน่นอนนะครับ รับรองล้านเปอร์เซ็นต์เลย ได้ผลอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวข้างตัวนี้นะครับ ไอตัวที่รัด <coughs> อ่ากระบอกเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ ถ้ามันถูกจระบีเยอะๆนะครับ มันจะละหลวมและบางบางบางตัวแกะออกมาปุ๊บตัวเนี้ยขาดไปหมดเลยนะครับ ตัวเนี่ยครับ มันจะซับน้ำมันซับจระบีไว้ <coughs> เนี่ยครับ นานๆไปมันเกิดการลื่นเลยครับ มัน มันกระชับไม่อยู่แล้ว <coughs> เนี่ยครับ ถ้าถ้าเราเอาตัดยางพวกนี้ครับมานะครับ อย่าให้มันยาวเกินเราเอายางเก่าเลยนะครับ ไปวัดดูนะครับเนี่ยครับ อ่าถ้าถ้ามันยาวเกินไม่ได้นะครับ หรือเราจะเอาสั้นลงกว่าเก่าสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้เราก็เอาเทปพันให้มันมีความหนา มีความหนาพอให้มันเข้ากระบอกตัวนี้ได้ นะครับ เนี่ยครับ ให้มันเข้ากระบอกตัวนี้พอดีเลยนะครับไอไอตัวยางที่เราพันเนี่ยนะครับเนี่ยครับหนืดเลยครับ เนี่ยหนืด เนี่ยครับหนืดเลย <coughs> นะครับ เนี่ย หนืดเลยครับ ตัวเนี้ยไปไม่ได้แล้วครับเนี่ยครับ <coughs> อย่าให้มันยาวเกินตัวนี้นะครับ อันเก่านะครับ เอาสั้นกว่าเก่าสักนิดก็ได้เพื่อที่จะมันจะได้ลงตัวกระบอกตัวนี้นะครับเนี่ยครับ <coughs> อ่ะอย่างอื่นผมลองทำมาหมดแล้วครับ มันใช้ได้ใช้ได้ไม่นานครับ อ่าก็เกิดละหลวมอีกนะครับ อ่าสู้ยางตัวนี้ไม่ได้นัดรัดแน่นแน่ครับเนี่ยครับ อ่ายางตัวนี้มันไม่ดีเลยครับ อ่าเราไปเปลี่ยนกันดูนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ สายยาง pressure วัดระดับน้ำเนี่ยครับ อ่าไปทำนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับว่า <coughs> อ่า สปริงโช้คหลวม สปริงโช้คพวกนี้ครับมันไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับเนี่ยครับ มันปกติอยู่นะครับ อ่าสภาพของก็ยังใหม่อยู่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของซัมซุงรุ่นใหญ่ๆนะครับ <coughs> มันถึงจะละหลวมได้ <coughs> ใช้ไปนานๆอ่ามันจะเกิดการละหลวมทีนี้ถังจะเริ่มการเขย่า พอเขย่าปุ๊บนะครับเครื่องซักผ้าก็จะเกิดการ error ได้นะครับ <coughs> ทีนี้อ่าสปริงเขาก็ไม่เป็นสนิมนะครับ เส้นเหล็กเขาดีหมดเลยนะครับอ่าสาเหตุมาจากตัวนี้เท่านั้นเองครับที่มันละหลวมหรือมันลื่น เราทำให้มันหนืดได้นะครับ หนืดเลยครับ ดึงไม่ไปเลยเนี่ยเนี่ยขณะผมดันนะครับ ไปนิดเดียวไปช้ามากนะครับนะครับ อ่าหนืดนะครับ ใช้สายยางพวกนี้นะครับ อ่าตัดให้ได้ขนาดแล้วก็แล้วก็ผ่าเลยครับ ผ่าแล้วก็เอามา มาครอบไว้ตรงนี้ครับ มันจะมันจะพอดีกันเลยนะครับ ตัวเนี้ย มันจะพอดีกับเส้นเหล็กเลยนะครับเนี่ยครับรูมันนะครับ ทีนี้มันจะรัดแน่นดีนะครับ ตัวเนี้ยรับรองทำได้ดีแน่นอนครับ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่กดเข้ามาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ